ผมได้ห่างหายการประกอบคอมด้วยตัวเองไปนานมากนะครับขันน็อตไปหรือเปล่าตอนนี้นะฮะไอ้ที่ประกอบคอมแบบบ้านๆง่ายๆแบบภูทรบาร์นะฮะตรงนี้โอ้โหผู้ช่วยคุณแต่ละคนไม่ได้มีใครสมประกอบสักคนนะผู้ชมเอ้ยไม่อยู่ในกล่องไม่บอล
อยู่บนโต๊ะนะอันนั้นน่ะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นหรอ
กล่องไม่บอลอยู่ไหนสวัสดีครับแหมต้องบอกเลยนะฮะว่าเรามามาดใหม่นิดนึงนี่ที่เห็นอยู่ตรงจอตรงนี้ของเราเนี่ยนะครับที่ผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือของที่ได้ support มานะฮะจากทางด้านของ ASUS อาร์ โอ จี นะครับ synnex นะฮะแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็คือ Intel อ่า Intel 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 นั่นเองนะครับนี่คือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยการประกอบคอมเนี่ยหลายๆคน search YouTube หรือ search อะไรก็น่าจะเจอไปบ้างนะครับแต่ทีนี้เนื่องจากว่าตั้งแต่อ่าล็อตจากคอมมาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับคือเราก็รวบรวมสินค้าไว้นะครับผมแล้วก็จะมาประกอบคอมแบบไลฟ์สดนะฮะให้ทุกคนได้ชมกันนะครับคือใครที่แบบว่าดูแต่พี่เปาเนี่ยนะฮะมาดูผมบ้างนะครับคือผมเนี่ยอาร์เซนเดวิลของจริงตัวตึงลพบุรีนะครับไอ้ที่ตึงเนี่ยไม่ใช่ฝีมือคือพุงนะฮะผมได้ห่างหายการประกอบคอมด้วยตัวเองไปนานมากนะครับขันน็อตไปหรือเปล่าตอนนี้นะฮะไอ้ที่ประกอบคอมแบบบ้านๆง่ายๆแบบภูทรบาร์นะฮะตรงนี้ไปวันนี้จะใช้เวลากี่ชั่วโมงสายจะเนี้ยบหรือจะลุงลังยุ่งเหยิงแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะเคสเราเริ่มจากตัวเคสเลยพูดจากับพี่เปาหน่อยอันนี้เคสยี่ห้ออะไรฮะ <laughs> เป็นเคส Thermaltake ฮะรุ่นนะรุ่นเนี่ยเนี่ย Invader แค่รุ่นสินค้าเขากูก็พาล่มแล้ว Thermaltake นะฮะ Divider ห้าร้อย ที ที นะก็บอกว่าเป็นของ Thermaltake นะครับก็เรียกได้ว่าอยู่กับเรามาเนี่ยโอ้โหเป็น สิบ สิบ ปีเหมือนกันนะถึงปะวะนะครับผมให้ดูให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องนี้ใช่ไหมซูมด้านข้างนะครับอันนี้คือด้านข้างที่เป็นฝั่งที่เราจะเห็นฮาร์ดแวร์นี่คือเป็นเคสที่อยู่ในจุดที่เป็น middle tower mid tower นะครับอีกด้านหนึ่งนี่เอาง่ายคือฝั่งนี้ทำทำไมครับพอดีมันทำให้เราโชว์สายที่เราเก็บไม่ค่อยเนียบไว้ส่วนใหญ่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เราเอาไว้ซุกเอามันปิดได้เหรอไหนเขาถ่ายพี่แผ่นหนึ่งมาหรือเปล่าคุณป๊อปนี่ทำไมเขาให้มาครึ่งหนึ่งอะ คือเขาจะให้มาเป็นสายเลยก็ได้ใช่ไหมโอ้โหมันมันมันไปถึงขั้นนี้แล้วเหรอวะเอาอันนี้ออกไปเนี่ยมันก็จะเหลือครึ่งหนึ่งโอ้ยบาทฝั่งนี้มัน fix ไอ้สัตว์เออ โอ้โหผู้ช่วยคุณแต่ละคนไม่ได้มีใครสมประกอบสักคนนะผู้ชมเอ้ยฝั่งนี้มัน fix ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยมัน fix ใสเห็นไหมเป็นอะคริลิกคนคนดูจะไม่เห็นปะเห็นไหมอ่าเห็นไหมทีนี้อีที่เขาแถมมาเนี่ยมันจะมีสองแบบถ้าคุณเป็นคนรักที่จะโชว์ของนะฮะนี่เห็นไหมถ้าคุณรักที่จะโชว์ของคุณใส่นี้เลยแต่ถ้าคุณแบบเฮ้ยอยากให้มันระบายใส่อันนี้ได้นะครับแต่ถ้าคุณเนี่ยนะฮะอยากให้มันทึบนี่ก็ใส่นี้ได้หรือจะไปทำสีนั่นไงก็ได้เหมือนกันอ่ะถัดไปฮะเราจะได้มาเป็น ซี พี ยู ของ Intel นะครับผมก็ได้รับการขอบคุณจากทางด้านของ synnex นะฮะ Intel แห่งประเทศไทยนะครับผมมอบมาให้เป็น ไอ เซเว่น หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ฮะ Socket เนี่ย แอล จี เอ หนึ่ พันเจ็ดร้อย นะครับนี่ warranty จาก Synnex เห็นโลโก้นี้อุ่นใจได้นะครับผมนะถัดไปครับ เอส เอส ดี ฮะจาก Synnex เช่นกันเป็น ดับเบิลยู ดี Black นะครับผมเป็น เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ็น วี เอ็ม อี เอส เอส ดี นะครับเป็น Game Drive ครับ Gaming Disk นะฮะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับนี่ หน้าตาประมาณนี้คือเป็นรุ่น เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ความจุเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย กิกะไบต์นะครับเป็น Gen สี่ แล้วนะครับหรือ Gen สี่นี่แหละฮะ Read Write เนี่ยนะครับผมอยู่ที่ ห้าพัน เมกะไบต์ per second นะครับผม Read แล้วกัน Read นะ Write อาจจะไม่ถึงขนาดนี้นะครับถัดไปฮะเอาไปที่ตัวหลักก่อน การ์ดจอนะครับผมสนับสนุนจากทางด้านของ ASUS ROG เป็น ASUS ROG TUF Gaming Graphic Card นะครับผมเห็นไหมฮะ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นี่ ตัวนี้นี่จะเป็น จี ดี ดี อาร์ ซิก เอ็กซ์ นะครับผม เป็น สิบสอง กิกะไบต์ Memory นะครับ เป็น โอ ซี Edition คือ Overclock มาแล้ว ถ้าใส่กว่านี้เนี่ยแท็บเอาได้นะครับผมก็ บอกไว้แล้วว่า Overclock มาแล้วนะครับ อย่าไปดื้อ อย่าไปดื้อ เดี๋ยวแท็บที่ผายเลยทีนี้ อ่ะ ถัดไปเป็นเรื่องของ RAM นะครับ RAM เราได้จากทางด้านของ Thermaltake ครับ ดี ดี อาร์ ไฟว์ ครับ สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับสองคูณสิบหก เท่ากับ สามสิบสอง นี่คุณค่อนข้างแม่นทีเดียวเรื่องตัวเลขนะครับผม แล้วก็รวมไปถึง Lifetime Warranty จากทางด้าน Thermaltake เลยนะครับ เป็น TUF RAM นะอ่านว่า TUF ใช่ไหมนี่ผมอ่านว่า Two มาตั้งนานตั้งแต่เด็กๆนะครับผม TUF RAM อาร์ ซี ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับนี่ อันนี้คือ ROG Strix Riser Cable นะครับ Patent Safe Slot พี ซี ไอ Express Design อ่าอยากจะแบบปกติเนี่ยคือการ์ดจอเขาวางแนวนอน อันนี้จะวางเป็นแนวตั้งตะแคงนะครับผมคือได้หมดนะอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้เพราะว่าเขาจะดึงตัว bandwidth เนี่ยไปเสียบแบบเป็นสายอ่ะง่ายๆนะครับถัดไปสักนิดหนึ่งนะฮะนี่คืออะไรฮะโอ้โหหนักชิบหาย ASUS ROG อีกแล้วนะครับผมเป็น ROG Strix แซด เจ็ดเก้าศูนย์ เอช นะครับอาจจะไม่ได้แบบเป็น full size อะไรมากนะฮะแต่ถือว่าพอดีกับการใช้งาน คือถ้ามันเป็นตัว size full เอ ที เอ็กซ์ เนี่ยคือมันก็จะมีสลงสล็อต พี ซี ไอ แล้วก็มีสล็อตการ์ดจอมากขึ้นแต่เราใช้การ์ดจอตัวเดียวอย่างเราไม่ค่อยมีตังค์นะครับอันนี้อะไรฮะที่ค้ำการ์ดจอสมัยก่อนเนี่ยคือใช้ไฟแช็กเอาก็ได้นะครับผมแต่สมัยนี้ ROG จัดให้นะครับเป็น ROG Strix นะครับ Graphic Card Holder อันนี้คือ Liquid Cooling จาก Thermaltake นะครับผมก็ Trusted by Synnex เช่นเคยนะครับก็ต้องขอบคุณ Synnex ด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึง Thermaltake ด้วยที่เลือกไว้ใจให้กับช่างคอมจอมปลอมอย่างผมมาประกอบนะฮะ TUF Liquid สามหกศูนย์ เป็น เอ อาร์ จี บี นะฮะ เอ ไอ โอ Liquid Cooler นะครับสามตอนนะครับปกติจะมีประมาณหกตอน สิบสอง ตอนนานๆซีรีส์นะครับผม ตึงโป๊ะ <laughs> อันนี้คือที่เขาบอกนะ Copper Design ใส่ใส่ cooling นี่แหละยากสุดแล้วสำหรับผมตั้งแต่ประกอบมานะครับสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะฮะคือเรื่องของตัว power supply นะครับ TUF Power จี เอฟ สาม ไม่ว่าผมจะประกอบคอมเครื่องไหนนะผมก็ใช้ power supply ของ Thermaltake มาตลอดนะครับอันนี้คือให้มาเป็น หนึ่งพัน วัตต์ แปดสิบ พัทโกอย่างนั้นเหรอโอ้นี่คือมาเอามาเปิดโรงงานไฟฟ้าเหรอหรือว่าไงก็ถือว่าให้มาเผื่อๆเหลือๆเลยนะ หนึ่งพัน วัตต์นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตัว แปดสิบ พัทโกนะฮะมาอ่ะให้ดูตัวจริงซูมมาเลยท่านผู้ชมเอ้ยนี่คือบอร์ดสวยมากนะครับเดี๋ยวนี้คือแบบคุมโทนกันดีมากประเด็นคือมีไฟด้วย อ่ะแรมใส่ได้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ การ์ดจอเนี่ยที่เป็น พี ซี ไอ Express ใส่ได้ทั้งหมด หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็เป็น พี ซี ไอ Express หนึ่ง เอ็กซ์ ใช่ไหมนี้อ่ะแล้วก็มี พี ซี ไอ Express ด้านล่างด้วยช่องที่สองนะครับ อ่า มันต้องตั้งขึ้นดิ ตาม sense กูอะ
จริงเหรอพี่
นึกออกไหมสองช่องสองบากแล้วรวมไปถึงวางแล้วเนี่ย
โอเคครับ
บอ
<laughs> มาดูเอสเอสเอส
มันต้องฝืนอยู่แล้วไอ้บาทอุ้ยเฮ้ย
อืมถูกกันแล้ว
มันถูกแล้วมันถูกแล้วนี่
ครับครับถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เห็นไหม
ปิดเลยมันแค่มีเสียงน่ากลัวเฉยๆแต่ว่า
ไอ้เหี้ยเออตัวล็อกเลยมันก็อย่างนี้แหละอันต้องแอร์นิดหน่อย
ครับ
เรียบร้อยครับ
โอเค
ผ่านไป คนที่เขาอยากจะประกอบตามเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เออ
จ้างดีกว่า
กูดูคนอื่นดีกว่า <laughs> สล็อตเนี่ยมันจะคล้ายๆแรมนะผู้ชมเอ้ยทีนี้ คือเขาจะมีที่เพจเนี่ยเขาจะมีเขียนบอกนะครับว่า Gen โฟร์ เอ็ม ทู ก็คือเขาแนะนำให้เราใช้ เอ็ม ทู Generation ที่สี่นะครับน่าใช่หรอ
อืมลองดู
อ่ะ
อ่ะหมุนไปเรื่อย
มันเป็นเหมือนตัวกันแท็บนะครับผม
ๆไปคูลเลอร์
ไม่นั่นคือเราต้องแกะปะ
ต้องแกะ
เฮ้ย
จริงซึ่งผมชอบแบบเก่ามากกว่านะ
แต่ คือ ถ้าเป็นแต่ก่อนมันเอาน็อตเออมันเอาน็อตไขได้ไง
มันดูแน่นหนากว่า
ถูกไหม
ถูกครับพี่ไม่ต้องลำบากเอาอะไรไปงัด
พี่ ปุ่มชื่อว่าพี ซี ไอ Express Slot G Q Release พี ซี ไอ อี Slot Q Release อะแต่ว่าเรียกว่าปลดไวอ่าเห็นไหมมันหมื่นหกเพราะตรงนี้เลยตรงนี้ก็หมื่นหนึ่งแล้ว
<laughs> แพงเกิน
<laughs> ทัฟแรมต่อให้ตกก็ไม่แตกนะครับผมแรมเนี่ยนะฮะก็ถือว่าคล้ายๆกับ ซี พี ยู คือมันจะมีมันจะมีแง่งของเขาอยู่แล้วบอมีไฟไหมตัวนี้แรม
พี่เห็นยังอ่ะ
มันยังไม่ได้เสียบ
อ่ายัง <laughs> อ่ะคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์ไปต่อ
สต็อก เรียบร้อยดีฮะตรงนี้จบกันที่ในส่วนของ
แรม
power supply ที่เป็นระดับแบบว่า Tough Power จี เอฟ สาม หนึ่งพัน วัตต์ แปดสิบ Plus Gold เนี่ยเขาเขียนว่า Fully Modular Power Supply เขาใส่เป็นใช่ไหมเขาเคยประกอบคอมใช่ไหมกูสั่งแค่นี้
คอมผมผมประกอบเองครับพี่
แย่ดาว
พัง
ทุกวันนี้กูถึงว่าจอฟ้าไม่พัก <laughs> กระเป๋าใบนี้มันไม่ได้เอาไว้ใส่เครื่องสำอางนะฮะตรงนี้เป็นสายไฟนะครับไอ้ป๊อ
อ๋อไปทางตลก
ป มึงเอาสายมึงเอาสายพวกยี่สิบสี่พินมาไว้ข้างนอกทำไมอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดถึงสี่โมงยังไม่เสร็จเนี่ยคือเรามี part สองนะ
<laughs> แล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้เลย
ไอ้เหี้ยที่เราเลือกที่จะหงายเมื่อกี้ครับเพราะว่าจุดของน็อตเนี่ยมันตรงกับ power supply ด้วยแล้วก็สองคือมันมีรอยน็อตมันมีรอยน็อตด้วย
เงียบอุ้ยพอดีเป๊ะเลย
คือเขาประกอบคอมตัว
อ่ะแล้วไม่ไม่ใช่อันเนี้ย
กูใช้อันนี้ดีกว่า
ไม่ได้อันนี้ของเคสตรงนี้
มันก็เหมือนกันนั่นแหละป๊อป
ไม่เหมือนขโมยแล้วไม่ให้พี่จะเสียบสายที่หลังเหรอมันยากมากเลย
<laughs> ไอ้สัตว์เอาเข้าไปดิ
<laughs>
เราใช้ยี่สิบสี่ pin
อันนี้บอร์ด
การ์ดจอกี่กี่กี่อันดูดิแกะแม่งอีกแล้วไอ้สัส
อ่า
ท่านผู้ชมคิดว่า สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ จะใช้กี่ pin นะพามแปด pin ไม่ได้ใส่ ซี พี ยู ใส่การ์ดจอเหมือนกันไหมมึงว่า
เหมือนเนาะ เหมือน
ชัวร์หรือเปล่า
เราใส่
หมดแล้ว
การ์ดจอทั้งหมดสี่ตัว
เอาหวานเฉยเดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้นะ
เอา
ให้ใช้อันนี้
จุดที่สำคัญที่สุดในการประกอบคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับผม cable tie อ่ะไม่ใช่
อันนั้นนะอันนั้นนะตรงมุมโต๊ะ
เขาเรียกว่าฝาเฮียอะไรนะคนดู
มุมโต๊ะนะ
มันอยู่ในกล่องไม่บอด
อยู่บนโต๊ะนะอันนั้นนะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นหรอก
กล่องไม่บอดอยู่ไหน
อยู่นี่ ไหน
มันคือฝาที่เอาไว้อ๋อหรือว่ามันไม่มีวะ
มันไม่มีไม่งั้นรูจะออกยังไง
คนดูมันมีมาให้อยู่แล้วพวกมึงนี่สับขาหลอกกูอีกแล้วนี่แบ็คไอโอมันติดมาให้เลยเว้ยทีมงานพากูหลอนอีกเลย
พี่อยากได้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมประกอบให้ดูนี่ไม่ใช่ทุกคนไปทำตามนะให้ทุกคนรู้ว่ามึงให้ร้านประกอบมาดีแล้วไอ้สัส ไม่มันเคสเป็นคนรุ่นเฉยๆเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะซิงค์
อื้อหือ
ดังกรึบเราติดให้ดูเฉยๆฮะว่าพอใส่การ์ดจอไปแล้วเนี่ยคือมันเป็นเป็นยังไง
โอ้หรือว่าไม่พอดีกันนะ
เฮ้ย
ใส่ได้สองตัวหนึ่งอ่ะหรอ
หรือเราต้องมาใส่ข้างหน้า
โอ้ my god เฮ้ยเราซื้อผิดไม่ตรงรุ่นอย่างนั้นหรอ คือทุกอย่างมันผมรู้สึกว่าวัสดุของเคสตัวนี้มันดีมากครับเพราะว่ามันมีการลบคมมาทั้งหมดนะครับทำสีทุกจุดเป็นสีขาวแล้วก็พวกฝาพวกอะไรเงี้ย
สายพี่แบบพลาด
มันอ้อมโลกอย่างเงี้ย
พลาดผ่านทุกอย่างอะ
กูกำลังคิดอยู่ ดูจากโง่เฮงแล้วเนี่ยนะท่านผู้ชม
เอ้ยเปิดอยู่แล้วอ่ะเหลือแค่กดปุ่ม
ทำทาดาดำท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 ำ
โว้ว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 
ไปขึ้น
โอ้พัดลมหมุนทุกตัวเลย อย่างนิ่งอยู่
แต่ว่าไม่ฟ้า
อืม
ลองสักแอะสิลูก
สายไม่แน่นนะป่า
ขึ้นขึ้นแล้วจอขึ้นเฮ้ย
ไม่มาแล้วละ
เออ
มาเลย
ติดอะไรปะเนี่ยติดอะไรปะเนี่ย
ใบอ่อนดูโบราณอย่างนี้เลยเหรอ
ติดคือติดใช้ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเรียบร้อย
ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะซูมไปดูที่หน้า BIOS ไปพร้อมๆกัน จากความเร็วเดิม อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับผมที่คือ clock speed ของตัว Intel Core ไอ เซเว่น หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะครับ แรมเนี่ยสามสิบสองกิกนะฮะ ดี ดี อาร์ ไฟว์ สี่พัน เมกะเฮิรตซ์นะครับผมแต่วิ่งไม่เต็มเดี๋ยวเราจะทำการ default ก่อนอย่างแรกปั๊บ Consider dropping ซี พี ยู fan speed lower limit the fuck แล้วมึง
<laughs>
ไม่คือต้องบอกคนดูอย่างนี้ไว้ว่าไอ้เชี่ย ซี พี ยู fan ทั้งหมดเนี่ยมันมันถูกควบคุมโดยแผงข้างหลังใช่ไหมและแผงข้างหลังเนี่ยมันถูกรวมมาเป็นสายที่เป็น SATA เรียบร้อยเลยฮะ นี่เป็นไงโลโก้ ASUS มาละ เป็นไงโอ้โหอัจฉริยะข้าม่คืนอะสัตว์บอกเลย
นี ไม่เสียชื่อจริงๆ
รอบอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ อาร์ พี เอ็ม หรือว่า round per second เอ้ย round per minute นั่นเองนะฮะก็ถือว่า BIOS มันไม่ฟ้องแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็ อาจจะมีครั้งต่อไปหรือไม่มีก็ได้นะครับ <laughs> เราอาจจะมาลองเล่นเจ้าตัวนี้ดูว่าเอ้ยโอ้โห frame rate เป็นยังไงกับ ไอ เซเว่น Gen สิบสาม นะครับแล้วก็ชุดน้ำไม่มีไฟเหรอครับจริงๆระบบไฟยังเสียบไม่ครบ <laughs> อย่าทักสิท้ายสุดแล้วเนี่ยขอบคุณทางด้านของ ASUS อาร์ โอ จี ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทางส่วนของ synnex นะครับที่มอบอุปกรณ์มากมายโดยเฉพาะของ Thermaltake นะครับและรวมไปถึงนะฮะสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือทางฝั่ง Intel Inside นั่นเองนะฮะ <laughs> เจอกันโอกาสหน้านะครับเผื่อจะมาเล่นเจ้าตัวนี้โชว์แต่เดี๋ยวผมขอเอาไปเก็บงานที่ I have ซี พี ยู ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ